สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตประจำวันที่ 11 มิถุนายนนะครับ ปี 2567 นะครับ วันนี้อยู่กับผมบูสุวัฒน์นะครับ นักกลยุทธ์การลงทุนจากบล.กรุงศรีพัฒนสินนะครับ เซ็ต ในช่วงวันที่ผ่านมานะครับ ถือยังปิดปรับตัวลดลงนะครับ ลบ 2.47 จุดนะครับ ลบ 0.19% นะครับ ปิดที่บริเวณ 1,316.1 จุด มูลค่าการซื้อขายถือว่าหนาแน่นขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับ ปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ 45,300 ล้านบาทนะครับจำนวนที่หุ้นที่ปรับขึ้นนะครับ 2,271 บริษัทนะครับ หุ้นที่ปรับลง 216 บริษัทนะครับดัชนีโดยภาพรวมวันนี้ยังถือว่าเคลื่อนไหวค่อนข้างจะผันผวนนะครับ แม้ว่าจะ rebound ได้ระหว่างวันนะครับ ตามมุมมองที่ทาง KSS นำเสนอในช่วงเช้าวันนี้นะครับ แต่ว่ากลับมาปิดปรับตัวลดลงนะครับ ก็ยังสะท้อนภาพว่าตลาดยังคงรอความชัดเจนในหลากหลายเหตุการณ์สำคัญในวันพรุ่งนี้นะครับ ภายในเรื่องหลักก็คือการพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลนะครับ การประชุมเรื่องของกนง.นะครับ ส่วนต่างประเทศนะครับ เป็นเรื่องของการรายงานเงินเฟ้อ CPI ในสหรัฐนะครับ รวมถึงการประชุมเฟดที่เราจะทราบผลในช่วงเช้าวันพฤหัสนะครับ โดยกลุ่มที่หนุนดัชนีนะครับ ก็ยังเป็นฝั่งของกลุ่ม Defensive อย่างการแพทย์นะครับ BH BDMS นะครับ กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ส่วนกลุ่มที่ถ่วงยังเป็นภาพของกลุ่มที่หุ้นที่อิงกับภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธนาคารหรือกลุ่มค้าปลีกนะครับ โดยหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่ม การแพทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น BDMS BH CHG รวมถึง BCH นะครับ ก็ประเด็นหลักต้องบอกภาพว่าเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงของ High Season นะครับ ก็คือหน้าฝนเนี่ยผู้ป่วยจะเยอะขึ้น ปริมาณผู้ใช้บริการในโรงพยาบาลจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ขณะที่ปัจจุบันเนี่ยภาวะตลาดก็ถือว่ามีความผันผวนค่อนข้างจะสูงนะครับ ดังนั้นก็เป็นหุ้นที่ได้เปรียบในฐานะที่เป็นหุ้น Defensive นะครับ โดยสำหรับมุมมองด้านทางพื้นฐานนะครับ นักวิเคราะห์ KSS เรายังให้น้ำหนักของกลุ่มการแพทย์เป็น bullish นะครับ หุ้นที่เลือกเป็นหุ้นเด่นนะครับ ยังมอง BDMS วาง target price ที่ 37 บาทนะครับ CHG วาง target price ที่ 3.70 บาทนะครับ ส่วนอีกกลุ่มนึงนะครับที่ เคลื่อนไหวได้ค่อนข้างจะเด่นนะครับ คือฝั่งของหุ้น Digital Tech Consult นะครับ ถึงแม้ว่าจะปรับตัวลดลงมาค่อนระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็กลับมาปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับบริเวณบวกได้ 4.2% นะครับ Rubik บวกได้ 4.3% นะครับ ก็เรื่องหลักเป็นเรื่องของภาพหุ้นนะครับที่สะท้อนปัจจัยลบตั้งแต่ช่วงต้นปีมาแล้วนะครับ ธุรกิจเนี่ยเผชิญการแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย เช้าวันนี้เองนะครับนักวิเคราะห์ของ KSS เนี่ยได้มีการออกรายงานนะครับ ว่าคาดว่ากำไรเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดในช่วงของงวดไตรมาส 1ไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะ ภาพหลักที่เราเห็นว่าอุตสาหกรรมแข่งขันรุนแรงเนี่ยเกิดจากเรื่องของงบประมาณภาครัฐที่หายไปนะครับทำให้การแข่งขันทั้งในส่วนของภาครัฐและเอกชนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามพองบประมาณเนี่ยเบิกจ่ายได้ ระยะเวลาหนึ่งนะครับปัจจุบันเราเห็นการเบิกจ่ายงบลงทุนของภาครัฐเนี่ยเร่งขึ้นนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ขึ้นมาสูงถึงระดับ 40% ของงบประมาณนะครับสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยอยู่ที่เพียง 28% นะครับระยะถัดไปเนี่ยก็เลยเชื่อว่ามีโอกาสจะเห็นภาพการแข่งขันภายในกลุ่มที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับก็ถือว่าสอดคล้องกับมุมมองที่นักวิเคราะห์พื้นฐานของเรานะครับร่วมประชุมกับทางบริเวณเมื่อวานนี้นะครับว่าผลประกอบการน่าจะเริ่มเห็นภาพการฟื้นตัวเนี่ยที่ชัดเจนตั้งแต่ช่วงไตรมาส 3 เป็นต้นไปนะครับล่าสุดเรามีการปรับเพิ่มคำแนะนำด้วยนะครับบริเวณเราปรับเพิ่มจาก neutral นะครับขึ้นมาเป็น buy ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 21 บาทนะครับส่วนหุ้นถัดมาก็เป็นฝั่งหุ้นอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่ง ทางทีมกลยุทธ์นะครับเรามองว่าน่าจะเป็นหนึ่งในหุ้นที่เคลื่อนไหวได้โดดเด่นในช่วงวันนี้นะครับแล้วก็เป็นไปตามที่เรามองจริงๆนะครับก็ถือว่าปรับตัวขึ้นนะครับแรงหนุนหลักต้องดูจากภาพยอดส่งออกของทางเกาหลีใต้นะครับซึ่งเป็นประเทศในฝั่งเอเชียที่ชี้นำนะครับเรื่องวงจรของธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์นะครับถึงแม้ว่ายอด 10 วันแรกของเดือนมิถุนายนเนี่ยจะลดลง 4.7% year on year นะครับแต่ถ้าเราไปดู เรื่องของรายสินค้านะครับพบว่ายอดส่งออกเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยยังโดดเด่นนะครับพุ่งขึ้น 36.6% year on year นะครับ มันก็เลยทำให้ประเด็นบวกที่มีมาตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจากในเรื่องของงาน WWDC ของ Apple เนี่ย ก็มีแรงหนุนต่อเนื่องนะครับโดยฝั่งของ Apple เองนะครับจริงก็มีการเปิดตัว Apple Intelligence นะครับหรือ AI ในรูปแบบของ Apple นะครับ จุดเด่นของภาพตรงนี้เนี่ยก็คือเราตีความว่าน่าจะเป็นบวกกับแนวโน้มอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในระยะยาวนะครับโดยเฉพาะเราเริ่มเห็นภาพของการนำ AI อะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปสู่ Smart Device เพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นมีโอกาสไม่น้อยเลยที่ wave ของการเปลี่ยนแปลงพวก Smart Device การเปลี่ยนเครื่องมือถือเครื่อง iPad อะไรต่างๆเนี่ยจะเกิดเร็วมากขึ้นนะครับก็จะเกิดหมดไม่ว่าจะเป็นสินค้าของฝั่งทาง Apple หรือว่า ยี่ห้ออื่นๆนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้กลุ่มชิ้นส่วนถือว่าปรับตัวตอบรับได้โดดเด่นนะครับโดยหุ้นเด่นทางพื้นฐานในกลุ่มเรายังแนะนำ KCE นะครับ Target Price 45 บาทส่วน HANA ที่มีโอกาสได้รับประโยชน์ในฝั่งของ ผู้การเปลี่ยนแปลงด้าน Smart Device เนี่ยเรากำลังดู upside ตรงนี้อยู่นะครับก็ให้คำแนะนำเป็น trading อยู่ในปัจจุบันนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่โดดเด่นวันนี้เป็นฝั่งของกลุ่ม J Group นะครับ J-Mart ปรับตัวขึ้น 13.45% นะครับJMT 10.74% นะครับ Singer 11.66% นะครับรวมถึง SGC 17.73% นะครับก็เป็นการเก็งนะครับเนื่องจากว่ากลุ่ม J-Mart เนี่ยจะมีการจัดการประชุมนักวิเคราะห์นะครับในวันที่ 17 มิถุนายนนะครับตลาดก็น่าจะเริ่มมองถึงความคาดหวังเชิงบวกนะครับว่าการจัดประชุมเนี่ยอาจจะบ่งชี้ถึงว่าทางกลุ่มเนี่ย มีจุดเปลี่ยนทางธุรกิจอะไรที่สำคัญหรือเปล่านะครับก็เป็นภาพของการเก็งกำไรกันอย่างต่อเนื่องจากช่วงวานนี้นะครับส่วนกลุ่มหลักที่กดตลาดนะครับคือเป็นฝั่งของกลุ่มธนาคารนะครับ KBank ลบ 1.5% นะครับ BBL ลบ 1.1% นะครับ SCB ลบ 1% นะครับ KTB ก็ 1% นะครับเรามองว่ากลุ่มธนาคารที่ถูกเทขายวันนี้นะครับก็เป็นการลดความเสี่ยงนะครับเพราะพรุ่งนี้เองเป็นเรื่องของการประชุมกนง.นะครับมีหลากหลายเรื่องราวที่ตลาดจะติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพิจารณาดอกเบี้ยนโยบายนะครับอาจจะเป็นเหมือนแม้ว่าจะเป็นตลาดจะคาดหวังว่าเป็นการคงดอกเบี้ยนะครับแต่โดยปกติพอมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นก็มักจะมีการลดความเสี่ยงออกมาก่อนนะครับอีกด้านหนึ่งตลาดก็น่าจะรอดูเรื่องของคาดการณ์ GDP ของกลุ่มของทางแบงก์ชาติด้วยนะครับก็ถ้าดูสำนักต่างๆที่มีการนำร่องปรับลดไปในช่วงก่อนหน้าเนี่ยอยู่ในระดับ 2% กลางๆเนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่แบงก์ชาติปรับตรงนี้เหมือนกันนะครับก็ทางตลาดก็เลยเลือกที่จะเลี่ยงความเสี่ยงตรงนี้ออกไปก่อนนะครับก็เลยเป็นที่มาว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ถูก ขายลดความเสี่ยงออกมาในวันนี้นะครับแต่ว่าในเชิงพื้นฐานนะครับนักวิเคราะห์ทาง KSS เรายังชอบทาง KTB นะครับก็มองจุดเด่นเรื่องของงบประมาณภาครัฐในช่วงที่เหลือของปีจะเร่งมากขึ้นนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวที่ช่วยประคองให้ KTB เนี่ยน่าจะเคลื่อนไหวได้โดดเด่นกว่าหุ้นธนาคารใหญ่ๆอื่นๆในช่วงที่เหลือของปีนะครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับพบกับทีมกลยุทธ์ใหม่ได้ในทุกวันนะครับสำหรับเก่งหลังเกมเพื่อเป็นข้อมูลดีๆนะครับฟังสั้นๆง่ายๆนะครับได้ประโยชน์นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ